สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ คลิปวิดีโอนี้อาจจะเป็นคลิปกำลังใจหรือสิ่งดีๆจากหมอฝากถึงคุณก็ได้นะคะ พี่ไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกล่าวอะไรกับคุณนะคะอันดับแรกเนาะขอให้ลูกดวงทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้ง ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนนะคะ เม้นรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะ ขอให้ลูกดวงทำสมาธินึกถึงชื่อนามสกุลใบหน้าแฟนคนที่เราคบหาอยู่นะคะ วันนี้สิ่งที่หมอจะบอกเนาะในหัวข้อค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่รักกันก็อย่าทนอยู่หรือหลอกกันไปนะคะ ก็ ควรยุติหรือจบความสัมพันธ์กันไปเนาะถ้าไม่รักอย่าฝืนดีกว่านะคะ มันจะได้ให้ต่างคนต่างไปแยกย้ายไปเติบโต หรือไปเจอคนที่มันใช่มากกว่านี้นะคะ มันจะได้ไม่เป็นกรรมที่ต้องมายึดติดหรือว่าคาราคาซังกันอยู่นะตอนนี้นะคะเนาะวันนี้ในหัวข้อคือถ้าเกิดไม่รักถ้าไม่ใช่อย่าฝืนนะคะเรามาดูกันเลยเนาะขอให้ไพ่ของหมอเล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวหมอขอตั้งจิตอธิษฐานทำสมาธิจับไพ่สักครู่นะคะ ขออนุญาตจับไพ่ก่อนนะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็อย่าฝืนนะคะเนาะที่หมอบอกค่ะ เหมือนในหัวข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยเนาะพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยกันไปนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดไว้เนาะที่หมอบอกค่ะ มันจะได้ต่างคนต่างไปแยกย้ายไปเติบโตในแบบของเราเนาะค่ะ ที่เราเป็นใช่ โอเค ใช่ค่ะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดนะคะ คุณหลายต่อหลายครั้งนะคะ ที่มีการทะเลาะการไม่เข้าใจกันหรือว่าคู่คนรักของคุณนะคะ มันอาจจะสลับกันได้ในไพ่ใบนี้อาจจะเป็นเขานะคะ ที่ติดการพนันขันต่อหรือแม้กระทั่งเกเรไม่สนใจไม่ให้เกียรติเรา แม้กระทั่งคำพูดคำจาทำร้ายความรู้สึกจิตใจเรามากขึ้น มันเป็นอะไรที่วงจรที่มันเคลียร์กันไม่ได้ในไพ่ใบนี้นะคะเขาทนอยู่เพราะอะไรหรือเราทนอยู่เขาอาจจะเป็นเรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงก็ได้ ลักษณะประมาณนี้เพราะว่าเราคิดเวลาที่ทะเลาะกันทีไรจัดจบกันทีไรก็ต้องมาจบในเรื่องของบนเตียงลักษณะประมาณนี้ถ้าเกิดคุณยังมีความวนเวียนในสภาวะเก่าๆเงี้ยคุณจะมีความเครียดหรือทุกข์ใจ เหมือนเราอยากจะเห็นแสงสว่างของวันใหม่แต่เรายังไม่พบเรายังตกอยู่กับใน ห้วงของความเครียด จมอยู่กับความทุกข์ใจนะคะในไพ่ใบนี้เนาะบางทีคุณอยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวอยากใช้ชีวิตสันโดษแต่เราก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี การตกลงหรือว่าการปรับความเข้าใจสุดท้ายมันก็กลับมาเป็นเดิมๆอะไรที่ทำให้เราซ้ำๆรู้สึกเจ็บปวดหรือเสียใจทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะติดในเรื่องของผู้หญิงด้วยหรือการพูดคุยหรือว่าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้มีเสน่ห์ลักษณะประมาณนี้หรือเป็นคนที่ friendly เราอาจจะมีความเครียดความกดดันกับเขาเยอะนะคะในไพ่ใบนี้หมอมองว่าตัวคุณควรจะต้องหลีกเลี่ยงการยุติหรือจบความสัมพันธ์เหมือนว่าถ้าเกิดรั้งกันไว้มันไม่มีอะไรดีในไพ่ใบนี้ปล่อยให้เขาไปเติบโตหรือไปเจอในสิ่งที่เขาชอบในสิ่งที่เราก็ปรารถนาเช่นกันเนาะมันจะได้ผ่านอุปสรรคผ่านไปตรงนี้ไปได้นะคะ เดี๋ยวหมอขอจับไพ่เพิ่มอีกสัก2ใบเนาะเนี่ยมันมีความขัดแย้งกันสูงเลยในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนความไม่แน่ใจค่ะ ความกังวลกระวายความกลัวว่าอนาคตเราจะไปกับเขาได้ไหมณปัจจุบันเนี้ยเรามีเรื่องทุกข์ใจทุกข์ร้อนอยู่แล้วเราไม่ไหวอะค่ะเหมือนขอความช่วยเหลือเขาไม่สามารถช่วยเราได้แต่มีแต่เราที่หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือเขาลักษณะประมาณนี้คุณเหมือนคนกำลังจะจมน้ำอะค่ะแต่ไม่มีใครช่วยเหลือเลยอะคุณอยากพ้นเหนือน้ำแต่คุณมีความทุกข์ความเครียดว่าถ้าเกิดปล่อยกันไปอะสุดท้ายแล้วเราจะอยู่ได้ด้วยตัวเราเองไหมคุณอยู่ได้นะในไพ่ใบนี้แต่เพียงแต่คุณต้องให้เกียรติตัวเองก่อนค่ะกลับมารักตัวเองโฟกัสที่ตัวคุณเองก่อนเนาะเหมือนที่หมอพูดไว้อะค่ะในหัวข้อว่าถ้าเกิดไม่รักถ้าอยู่กันแบบทุกข์ใจหรือฝืนทนน่ะอย่าไปดึงกันไว้ค่ะให้ปล่อยเขาไปปล่อยให้เขาไปในสิ่งที่เขาชอบเนาะเราก็อยู่ในสิ่งที่เรา move on เรารักตัวเองมีความกดดันในตัวเองมาเยอะแล้วหรือว่าเรากำลังจะหมดเวรหมดกรรมกับเขาก็ได้อย่าไปดึงกลับมานะถ้ามันทะเลาะเลิกลาไปสุดท้ายมาจบเรื่องบนเตียงหมอมองว่ามันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะมันไม่ใช่เป็นความสุขทั้งหมดในชีวิตคุณนะคะเลือกปล่อยผ่านไปเนาะอย่าไปยึดติดในสิ่งที่เป็นอยู่ค่ะเพราะสัจธรรมชีวิตมนุษย์คนเราอะตั้งแต่เกิดมาเรามีแม่อุ้มท้องมานะคะเราก็ไม่ได้มีเขาที่ดูแลเรามาตลอดอาจจะมีแค่พ่อแม่ที่ดูแลหรือ support เรามานะคะแต่วันหนึ่งถ้าเกิดเราเกิดการเสียใจการเจ็บปวดหรือว่าเขาทำร้ายร่างกายเราความรู้สึกเราให้เจ็บช้ำน้ำใจเรากินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยเราเหมือนตายทั้งเป็นเนี่ยเขาก็ไม่ได้แคร์ความรู้สึกเราเท่ากับพ่อแม่พ่อแม่ไม่เห็นเราเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อโดยการผิดหวังเสียใจอกหักพ่อแม่จะเจ็บปวดยิ่งกว่านะคะสิ่งที่หมอบอกหรือสอนนะคะขอให้คุณนำไปปรับใช้เนาะ ถ้าเลิกได้นะคะยุติความสัมพันธ์เนาะก็คืออย่าไปรั้งกันไว้ปล่อยให้เขาไปอยู่ในสิ่งที่เขาชอบเราก็อยู่ในที่ที่เราชอบเหมือนกันนะคะ รักเคารพตัวเอง move on นะคะปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระไปหรืออยากคิดทำอะไรเราอยู่ในศีลในธรรมเราชอบอะไรในสิ่งที่เราจะได้ไม่ต้องเป็นภาระหนี้สินให้กับเขาคนนี้เราต้องไปคอยตามเช็ดตามเก็บให้เขาภาระหนี้สินที่เขาก่อให้อย่างเงี้ยค่ะเนาะคุณกลับมารักตัวเองโฟกัสในสิ่งที่ดีดีกว่าถ้าเกิดหาเวลาหาทางยุติความสัมพันธ์ได้ก็ค่อยๆเคลียร์หรือแก้ไขไปนะคะแต่ถ้าเกิดมายุติตามที่หมอบอกมาจบสุดท้ายทะเลาะกันเลิกกันแล้วกลับมาดีกันมันก็ไม่พ้นเรื่องบนเตียงแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้นะคะเขาเห็นเราคุณค่าแค่ว่าเวลาที่เขาเหงาหรือเขารู้สึกเปลี่ยวใจที่เขาไม่มีใครเหมือนเราแค่ไปเป็นจุดหนึ่งที่เติมเต็มความรู้สึกเขาในวันที่เขาไม่มีใครเข้ามาแค่นั้นนะคะเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเรามากขนาดนั้นนะและคำพูดที่เขาบอกว่ารักเรามันอาจจะเป็นคำพูดที่หลอกลวงคือหวังผลประโยชน์จากเราล้วนๆลักษณะประมาณนี้กลับมารักตัวเองนะคะคุณมีความสวยความหล่อในตัวเองรักและให้เกียรติตัวเองก่อนในวันนี้นะคะคุณถึงจะมีความสุขในชีวิตในการเริ่มต้นใหม่นะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้เนาะถ้าเกิดไม่รักอย่าฝืนนะที่หมอบอกค่ะปล่อยไปดีกว่าเราจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ของเราที่ดีมากขึ้นนะคะหมอเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะขอให้ทุกคนฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ในครั้งนี้นะคะขอให้สำเร็จสมปรารถนาแล้วขอให้เจอคนรักที่ดีศีลเสมอกันเข้ามานะคะรักและเคารพตัวเองก่อนนะหมอเชื่อว่าคุณทำได้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ